Garmin Edge520 นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือปุ่มกดเปลื่อยขาดนะครับนี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้มีทั้งหมด 5 ปุ่มนะครับที่เป็นซิลิโคนนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ ก็นี่นะครับก็จะดำเนินการย้ายอุปกรณ์นะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่ ซึ่ง ปุ่มกดซิลิโคนยัง สมบูรณ์อยู่นะครับนี่นะฮะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวทำการ ย้ายมานะครับ ส่วนหน้าจอของลูกค้าที่เป็นเส้นตรงนี้ เนื่องจากว่าน่าจะมีการตบกระแทกหรือว่ากดทับที่หน้าจอนะครับ ก็เลยเกิดเป็นเส้นแบบนี้ก็ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงที่เป็นเส้นดำตรงนี้เป็น dead pixel เนี่ย ก็จะไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวหนังสือได้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยัง สามารถแสดงผลได้ตามปกติก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ แล้วแต่ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้ แต่ตรงนี้ก็แจ้งให้ดูในรีวิวนี้เฉยว่า ตอนส่งมานะครับ สภาพเครื่องก่อนแกะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ต้อง บันทึกไว้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองของทางร้านด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยซึ่ง การเปิดเนี่ย ของทางร้านนะครับ ก็แทบจะไม่มีผลกระทบอะไรกับอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ทั้งหน้าจอทั้งตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าใช้เครื่องมือพิเศษในการเปิดนะครับ ซึ่งตรงนี้จะ ไม่มีการ กระทบต่ออุปกรณ์ของตัวเครื่องที่ก่อน เปิดซ่อมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ใช้อะไหล่Garmin แท้100%นะครับ ขอบคุณมากครับ